จดหมายเหตุกรุงศรี วันนี้เราอยู่กันที่แก่งคุดคู้จังหวัดเลยครับ เพื่อชมวิวริมฝั่งแม่น้ำโขง ในมุมมองกว้างไกล จากสุดแดนริมน้ำฝั่งไทย มองเห็นถึงฝั่งประเทศเพื่อนบ้านเลยครับ แก่งคุดคู้เป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนริมฝั่งโขงที่สวยแปลกตา ด้วยแก่งหินที่ถูกกัดเซาะเป็นรูปร่างต่างๆ ไม่ซ้ำกัน หากมาเที่ยวช่วงฤดูแล้งที่น้ำน้อย จะมองเห็นรูปร่างหินได้ชัดเจน ลงไปเดินเก็บภาพบรรยากาศด้านล่างได้ เมื่อถึงฤดูฝนและฤดูหนาว ซึ่งเป็นช่วงน้ำหลาก ริมน้ำโขงก็จะสดชื่นเขียวขจี มีความสวยงามไม่แพ้กัน แก่งคุดคู้ยังมีบริการเรือล่องชมลำน้ำโขง และแหล่งขายสินค้าของดีเมืองเชียงคาน ให้แวะช็อปของฝากอย่างจุใจ ในตอนหน้าขึ้นเขาเพื่อไปไหว้รอยพระพุทธบาทครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย